ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาปาร์คนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อตั๋วขึ้นไปกินข้าวสามร้อยหกสิบองศาวิวพัทยาบนหอคอยนะคะ นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้เป็นลิฟต์ที่ใช้ขึ้นไป ลิฟต์ขึ้นไปหอคอยพัทยาปาร์ค ไปกินข้าวนะคะ ชั้นห้าสองชั้นนี้ค่ะ วินปะ เข้าไปแล้ว มันเป็นอาหารนานาชาตินะ นั่งตรงไหน นั่งตรงไหนก็ได้เหรอ อ๋อ นี่ นี่นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ เนี่ยเราตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปดูของกินกัน ตอนนี้เราขึ้นมาตอนหกโมงพอดีนะคะ เดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ตกที แต่วันนี้มันจะครึ้มๆหน่อยเพราะว่าพายุเข้า มาดูวิวก็คุ้มแล้วอ่ะ อืม เดี๋ยวเราพาไปดูอาหารกัน เอ๊ะตอนนี้ ตรง ที่นั่งเขาจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เห็นวิวครบสามร้อยหกสิบองศา ที่เราเดินๆอยู่นี่คือไม่หมุน แต่ที่ตรงเก้าอี้นั่งตรงเนี้ย ก็คือจะหมุนหมุนไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นน้ำไอติมนะคะ แล้วก็มีบิงซู บิงซูนี่ขอได้เลย โอ้ย ตัวนี้วิวโค้งด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะ มาเห็นนะคะ โต๊ะเขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่าวิวไหนจะได้วิวดีวิวไม่ดีกว่ากัน เป็นลักษณะเป็นวงกลม อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ อืม ก๋วยเตี๋ยว พวกนี้พวกสลัด ซูชิ ซาซิมิ โอ้ย น่ากินอ่ะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะ ขนมหวาน ผลไม้ขนมหวาน อุ้ย นี่พวกนี้ต้มยำหรือว่าซุป นี่ก็เป็นอาหารไทยนะคะ โอ้ย น่ากิน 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 หิวแล้ว หิวแล้ว มีกุ้งด้วยกุ้ง กุ้ง ตัวนี้ติ่มซำซาลาเปา โอเค ถึงที่นั่งแล้วละ ตอนนี้เริ่มหมุนละ เริ่มหมุนเข้ามาจากฝั่งทะเลแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ทะเลเนาะ ใช่ไหมเฮีย เมื่อกี้เราอยู่ทะเลเนาะ เริ่มหมุนแล้ว เดี๋ยวก็จะไปอีกฝั่งนึงค่ะ มันก็จะเห็นวิวทั้งหมดเลย เห็นวิวพัทยาทั้งหมดเลย ตอนนี้เรากำลังหมุนอยู่นะ
สามร้อยหกสิบองศาเลยเฮ้ยกุ้งเหรอ
วินอร่อยไหมกุ้งอร่อยไหม น่ากลัวเหรอน่ากลัวก็ยังกินดิ เฮ้ยเขาสู้กันเหรอวิน เขาสู้กันหรือเปล่า เฮ้ยไหนดูดิ โอ้โหป้าไม่แกะให้ลูกเลยเหรอคะ
เนี่ยเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ อันนี้ไอติม ไอติมบิงซู เป็นบิงซูที่ใส่ไอติมรอบ อาริน
อาจจะไม่ได้อะไร
ไอติมบิงซูอ่าอ่ากิน ไอติมบิงซูข้างในเป็นบิงซูแล้วก็โรยราดหน้าด้วยไอติม ลองกินดูเฮ้ยใหญ่จังเลยขอบิงซูพี่เขามาไหนไหนมาขอกินบิงซูข้างใน นี่เป็นบิงซู ชอบไหม โอเคไหม อ๋อหอม ตอนนี้มืดแล้วนะคะ มุมโต๊ะเราหมุนมาทางแบบในเมืองละตอนนี้ก็จะเป็น วิวเมืองนะคะเป็นไฟเมือง โอเคค่ะ
ก็ขอกินคลีนหน่อย
คีน
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ